รอยเหยีย
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่เด็มันไต่ยากวะครับนะครับเนาะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้สรุปเลขธูปวันนี้จะยกมือแล้วก็เตรียมจดวันนี้อาจารย์มั่นใจเลขธูปสำหรับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะครับไปถามหามันครับมันมาแล้วครับมันไปหาผู้สาวอยู่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องแต่งวดนี้เมื่อปีก่อน เมื่อปีที่แล้วปีหกหก สิบหกมีนาเนี่ยผมจำได้ว่าผมให้เลขธูปเจ็ดสามมันออกล่างเจ็ดสามบนเจ็ดสามอ่างวดนี้นะถ้าย้อนดูใช่ไหม ล่างเจ็ดสามบนแปดเจ็ดสามงวดนี้ผมก็เลยดันเลขธูป เลขธูปวันนี้ก็จะยกมือให้เลยจะปล่อยเลขธูปก่อนใบแดงเพราะว่าคิดว่าเลขธูปจะมาเพราะปีก่อนผมเข้างวดนี้ปุ๊บผมเริ่มเริ่มมีกระแส แล้วก็ หนึ่งเมษาปีก่อนเนี่ยผมให้เก้าศูนย์หก มันออกเก้าศูนย์เจ็ดวันที่หนึ่งเมษาปีหกหกแล้วก็วันที่สิบหกเมษาเนี่ยผมดังเลยก็คือผมให้เก้าศูนย์หกอีกครั้งมันออกเก้าศูนย์หกอ่าสามตัวแตกอ่านะครับก็เริ่มดังเมษาทีเนี้ยหลังจากเมษาก็ยังไม่ปังทีนี้มันมาปังอีกก็คือหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมให้หกศูนย์ห้าหลังจากนั้นก็แตกสามตัวหกศูนย์ห้าแล้วก็ยาวมาแปดงวดติดมาศูนย์สองมาสี่สี่หกก็เลยดังแล้วก็หนึ่งพฤศจิกามาให้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละดังมากศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยไม่มีศูนย์สักตัวนะครับแปดตัวไม่มีศูนย์เลยเขาก็ด่าอะไรศูนย์พ่อมึงบอกอ่าหลังจากนั้นเลขมันก็หลุดไปรอบหนึ่งทีเนี้ยมันก็เริ่มกลับมาเข้าหนึ่งธันวา หนึ่งธันวาก็ให้สวัสดีครับสวัสดีครับให้หนึ่งเก้าให้เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดที่มันเด้งบนล่างนะครับที่ผมฝันเห็นไอ้กุ้งเน่านะอ่านั่นแหละแล้วก็ยาวมามาสิบเจ็ดมกราสิบเจ็ดมกราก็เลยบอกว่าปีนี้มันปีงูใหญ่นะ เลขประจำตัวปู่ก็คือเก้าเลขบริวารก็คือเจ็ดแล้วก็เลยให้ใน TikTok ไปเก้าเจ็ดเก้ามันก็มีคนถูกสามตัวเยอะมันก็เลยดังบึ้ม งวดต่อมาก็แปดเลยทีเนี้ยอ่านี่แหละ คนด่าเต็มเฟซเลยแปด แล้วก็แต่ว่าปีนี้ก็อย่างที่บอกว่าปีปู่แล้วก็เก้าจะมาทั้งปีเก้ามันมาห้างวดแล้วนะอ่าถ้าไปย้อนดูห้างวดติดแล้วก็งวดนี้ เลขเด่นถ้าเอาแบบก่อนอื่นต้องบอกนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางเด้อไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับสนับสนุนลอตเตอรี่ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนบอกไปก่อนนะเขาสีดา <laughs> นะครับเพราะว่าอาจารย์ก็จะบอกทุกคลิปว่าผมเนี่ยให้เป็นแนวทางนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าออกตัวไหนถ้ารู้ไม่ต้องลุ้น ถ้ารู้เนี่ยผมจะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกอ่าใช่ไหมผมก็หวังอยู่ว่าถ้าถูกหลายๆล้านเนี่ยก็จะเอาเงินมาแจกสักสิบล้านถ้าถูกหกสิบล้านก็แจกก่อนเลยเพราะว่าเราทุนเยอะเราก็ซื้อลอตเตอรี่เยอะ <laughs> ครับแล้วก็งวดนี้ถ้าเอาแบบไม่หลุดตามสถิติถ้าเอาแบบสองตัวเนี่ยมันจะไม่หลุดงวดนี้มันมีเก้ากับศูนย์เราจะได้เห็นว่าตัวไหนตัวหนึ่งว่ามางวดนี้อ่าถ้าใครชอบเก้าเนี่ยเก้าเนี่ยมันเด่นอยู่แล้วเพราะว่าปีนี้มันปีงูใหญ่เก้าก็จะมาทั้งปีเลยแต่ว่าถ้าผมเอาเก้าตั้งแต่มกราผมก็ถูกไปแล้วผมไม่ งวดเมื่อกี้ก็ข้องใจกับแปดอยากเอาแปดให้ได้เมื่อเมื่อกี้ก็พูดอยู่ถ้าแปดไม่มาเก้าก็มาผมก็ยังเลือกแปดคือผมอยากได้แปดเวลาผมให้แปดเลขมันชอบบอกหกศูนย์สามนะงวดหนึ่งกุมภาผมให้แปดแล้วมันออกหก ศูนย์หกสามงวดนี้ก็ให้แปดมันก็ออกหกศูนย์สามมันเพิ่งออกเลขออกแต่ตัวเดิม เลขเนี่ยแปลกๆเนาะออกตัวเก่ากลับไปกลับมาแล้วก็งวดนี้เก้ากับศูนย์เนี่ย อ่าผมเลือกแล้วแต่ว่าตอนแรกผมปล่อยเก้าไป เพราะว่าผมปล่อยไปมันก็ไปอั้นกันแล้ว <laughs> ขนาดเลขไม่เข้ายังอั้นอยู่นะนะครับก็ปล่อยเก้าไปมีช่วงแรกมันก็จะมีเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าแปด เก้าสองอะไรประมาณนี้ที่ปล่อยไปวันแรกนะครับทีเนี้ย <coughs> มานั่งคิดอีก หรือว่าจะเอาศูนย์เพราะว่าช่วงหลังมันมาตัวรองเยอะกว่า ก็เลยโอ้ไม่ต้องเถียงกันเอาศูนย์เก้าไปเลยใช่ไหมล่ะมันจะได้ไม่ต้องเถียงกันถ้าเป็นเลขทูบเลขทูบอ่ะถือถือไม่คู่ไปก่อนเลขทูบมันก็จะ เอากระดาษยื่นมาเนี่ย ที่เขียนเลขทูบไปนะ เดี๋ยวมันสิลงเปล่า เห็นไหม คือบ่มี โอ้กลับทางบ่ โอ้โอ้ผิดโอ้โอ้ย อันนี้เลขทูบนะครับเนี่ย เพราะว่าปีก่อนมันเด้งบนล่าง เนี่ยเนาะ อ่า อ่านให้แน่
แปดศูนย์เจ็ด
อ่า
แปดศูนย์เจ็ดนะครับ
อ่า เราก็ไปตัดเล่นได้เลยครับอ่าอันนี้ครั้งนี้ไม่มีเลขเก้าไม่ต้องกลับหัวนะเออไม่ไม่ต้องแปลก็ได้นะครับหรือใครจะแปลอะไรก็แต่ว่าเอาตัวตรงไปเลยก็ส่วนมากคู่นี้จะสวยนี่คู่นี้แล้วก็คู่นี้ นะครับหรือว่าคู่นี้อย่าลืมนะเนี่ยมันก็มีแค่สามหางเนาะถ้าตัดปีก่อนเนี่ยธูปอาจารย์จุดได้ศูนย์เจ็ดสามมันออกเจ็ดสามล่างแล้วก็แปดเจ็ดสามบนรวยเลยงวดนั้นซื้อนกตัวเดียวได้สองตัวครับอย่างงวดนี้ก็ ตัวนี้มีที่มาก็เป็นอายุเจ้าของสำนักเดิมนะครับเป็นวันเกิดเจ้าของสำนักเดิมที่อยู่ในถ้ำพ่อผมเองท่านเสียชีวิตแล้วนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยโอ้อันนี้มาร้อนอีกแล้วนี่ <laughs> เราซื้อเยอะนะงวดก่อนนี่เออเออครับอันนี้ก็จะเป็นเลขธูปเราก็ไปตัดเล่นได้นะครับเพราะว่างวดนี้ปกติผมจะปล่อยใบสีแดงก่อนใช่ไหมแต่งวดนี้ผมปล่อยธูปก่อนใบสีแดงเนี่ยผมน่าจะเขียนลงเลยพรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นกระดาษเต็มตัวผมเลือกเลขอยู่นะครับตอนแรกก็อยากได้เก้า แต่นี้ว่าจะเปลี่ยนจากเก้าเป็นเด่นเด่นศูนย์แทนเพราะว่าผมขอปู่ว่าอยากให้ผมเด่นตัวไหนให้ขึ้นในธูปมันก็มีนี่ไงมีมาก็เลยว่าจะเอาตัวนี้เป็นตัวเดินนะครับถ้าศูนย์นะถ้าเราชอบศูนย์เนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์สองกับศูนย์เก้าอย่างเงี้ย มันจะสวยมากศูนย์ห้า ศูนย์หกประมาณเนี้ยนะอ่าอ่าหรือว่าตัวนี้มันอันนี้มันอยู่ในธูปแล้วเนาะเราเลยไม่ไม่ไปพูดถึงนะครับส่วนถ้าเอาใครชอบเก้ามันก็จะเป็นเก้าสอง เก้าห้า อะไรประมาณนี้เก้าหกประมาณนี้ถ้าชอบเก้านะอ่า หรือว่าเก้าแปดอย่างเงี้ยถ้าใครชอบเก้าแต่ว่าถ้าเลือกศูนย์ก็จะไปศูนย์สอง คือว่าอยู่งานกาชาดเขาถามอาจารย์ก็ให้ศูนย์สองกับศูนย์เก้าแค่นั้นแหละอ่าสามตัวก็น่าจะเป็นศูนย์เก้าสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ศูนย์เก้าหกอ่าเอาชุดง่ายๆใส่ไว้แค่นี้แหละนะครับใช่ใช่ใช่เพราะว่าเลขงวดนี้ก็จะเลือกยากนิดนึงแต่ว่าเลือกยากไรกลับไปเลขธูปซะยังไม่ได้คิดยากตัวเดียวไปเลย แต่ว่าซื้อละล่ะซื้อในกองฉลากพัดไว้สองร้อยใบ <laughs> นะครับต้องถือสักใบแล้ววะ อ่าเพราะว่าแต่งวดนี้ซื้อเลขง่ายมันไม่อั้นแล้ว งวดก่อนนี่ ปล่อยตัวไหนมันก็ซื้อไม่ได้แต่งวดนี้เยอะครับไม่แพงด้วยช่วงนี้เลขก็จะไปดังให้เก้าศูนย์สี่นะที่ดังๆของเจวอนะอ่าแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่อาจารย์ตามดูแล้วยังไม่เห็นแกหลุดนะหนุ่มสุพรรณนะ แกยังไม่หลุดเลยนะ งวดนี้แกปล่อยมาเด่นเก้าสิบเหมือนกันด้วยยิ่งตรงใจเราเพราะว่าเราก็ปล่อยตัวนี้ไปไงนะครับ ก็ในเลขแกมันก็จะมีมีเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองแล้วก็ศูนย์สอง อ่าเลขหนุ่มสุพรรณ ผมก็รู้แล้วผมว่าเราซื้อเก้าสิบกับศูนย์สองเลยถ้าถ้าจะเอาลอตเตอรี่นะแล้วก็เลขธูปแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันจะเยอะไปถ้าคนจะถูกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะหรอก คนจะถูกซื้อใบเดียวก็ถูก อ่าเดี๋ยวจะให้นอยด้วยนะครับเตรียมจดนอยเด้อ อ่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่กลับหัวกับเบิ้งออกอยู่เนาะ วันนี้ลาวไม่ออกนะครับลาวเขาว่าเป็นวันวันแม่ วันอะไรนี่แหละนะครับ วันสตรีวันแม่ยิ่งนะ ครับน่าจะบออกนะครับอ่ะใครเห็น
ไม่ยิ่งเขา
อู้ YouTube ทำไมเยอะจังวันนี้
นั่งชนแก้วกันอยู่เฮือนครับ
อ๋อ YouTube วันนี้คือหลายแต่ YouTube มือนี่ YouTube เกือบสี่ร้อยอ่ะ แล้วก็เพจ สองพัน นะครับขอบคุณมากๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ เป็นเลขธูปนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำสิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีที่แล้วเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบหก มีนา อาจารย์น๊อตตี้ให้เลขธูปศูนย์เจ็ดสามปีก่อนออกเจ็ดสามล่างเจ็ดสามบน งวดนี้ขอให้เป็นอย่างงวดอย่างปีที่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าปีก่อนนะ นะครับผมก็ไลฟ์สดอยู่นะครับตอนนั้นก็คนกดไลค์ก็หลักหมื่นอยู่นะครับเนาะอ่ะก็ปีนี้ก็ขอให้ออกนี่เลยบนล่างเลยเด้งเลยเนาะหรือว่าเราตัดเล่นได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ได้นะครับเราสามารถตัดได้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะให้ดูใกล้ๆนะครับอ่า YouTube เนาะ อ่าปั๊บนะให้ดูเด้อ ทุกคนจะได้เห็นเห็นตัวไหนครับคอมเมนต์หน่อยครับ อ่าครั้งนี้ก็ไม่ต้องแปลเลขยากนะครับใครจะแปลก็ได้แต่ว่าถ้าถ้าแปลมันก็จะเยอะก็แล้วแต่ดวงนะบางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นสามศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บางคนว่าอาจจะแปลเลขเอานะครับตัวนี้ก็แปลได้นะนี่ตัวนี้ก็แปลเป็นเลขนี้ได้ส่วนตัวนี้ก็สามารถแปลเป็นเลขนี้นะแล้วแต่แต่ว่ามันจะเยอะนะครับเราไม่ต้องแปลก็ได้หรือว่าใครอยากแปลก็ได้หมดแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ในกระเป๋าตังค์หรือว่าในแอปที่ซื้อเลขไม่ว่าจะเป็นกองฉลากพลัดอะไรเงี้ย ผมว่า หาได้เลยนะครับเนาะสำหรับลอตเตอรี่นะครับเนาะสำหรับลอตเตอรี่เพราะเมื่อคืนอาจารย์จัดไว้ประมาณ สองร้อยใบเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับเดี๋ยวเปิดให้ดูสดๆนะครับในกระเป๋าตังค์ก็เยอะนะหรือว่าได้สนับสนุนรัฐบาลด้วยนะครับเออก็ตัวเดียวไปเลยเนาะ อาจารย์ส่วนใบแดงเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปครับส่วนใบแดงอาจารย์จะเขียนให้ตอนนี้แหละอีกจังหน่อยนี่แต่ว่าเบื้องต้นมันคิดยากนะเอาเลขธูปจังไม่ต้องเถียงกับไผ่เก่ากับศูนย์เนี่ยคือ อาจารย์เคย อาจารย์บอกว่างวดนี้ อาจารย์บอกว่าสิบหกมีนาเนี่ย ถ้าเก้ากับศูนย์นี่มันต้องได้เห็นตัวไหนตัวหนึ่งหรืออาจจะมาคู่กัน เหมือนว่าเมื่อกี้ถ้าแปดไม่มาตัวที่มาได้ก็คือเก้างวดนี้ถ้าเก้าไม่มาตัวที่มาได้ก็คือศูนย์อ่ะบางคนบอกว่าเห็นแปดสี่ศูนย์